สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ซึ่งช่องของมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่สอนเพื่อนๆชงกาแฟและสูตรน้ำชงต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามมาดามเปิ้ลในช่องทางของ YouTube ฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาดามลงไว้ให้นะคะ หรือเพื่อนๆที่ติดตามมาดามเปิ้ลในช่องทางของ Facebook นะคะ เพจชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆด้วยนะคะ ไลค์เยอะๆแชร์เยอะๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนสาวคนนี้ด้วยนะคะอ่ะมาสำหรับคลิปนี้นะคะมีเพื่อนๆนะคะ ขอเมนูนี้บอกมาดาม เมื่อไหร่มาดามจะทำแก้วสามสิบสองออนให้หนูสักที เออนั่นนะสิเนาะมัวแต่ทำแก้วยี่สิบสองออนสิบหกออนสิบแปดออนถุงกระดาษอีแก้วสามสิบสองออนเมื่อไหร่จะทำให้หนูคะอ่ะโอเคค่ะอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจค่ะเพื่อนๆนะคะมาวันนี้พาทำเลยแก้วสามสิบสองออนสำหรับเมนูชาเนสทีมะนาวแก้วสามสิบสองออนนะคะชาเนสทีมะนาวใช้ตัวนี้นะคะไม่ได้ใช้ตัวชาเนสทีที่คุณคุณชงใส่นมนะคนละตัวนะถ้าเพื่อนๆเอาตัวนั้นมาชง ใส่มะนาวมันจะออกรสชาติขมๆนะคะเพราะว่าปกตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยชาเนสทีตัวนั้นตัวที่ชงใส่นมเขาปรับสูตรใหม่นะคะแล้วมันเข้มกว่าเดิมมากถ้าเพื่อนๆเอามาชงใส่มะนาวขายให้ลูกค้าเนี่ยมันจะออกขมๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสั่งชาเนสทีมะนาวเพื่อนๆใช้ตัวนี้ นะโอเคแล้วทีนี้ชาเนสทีถุงอ่ามันชาเนสทีมะนาวแก้วสามสิบสองออนชงยังไงมา ก็เริ่มกันเลยเดี๋ยวมาดามเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นก็ตักน้ำตาลนะคะตักน้ำตาลไปที่สามช้อนโต๊ะค่ะ ตักขึ้นมาแล้วสะบัดนะคะหนึ่งช้อน ตักขึ้นมาแล้วสะบัดเป็นสองช้อนตักขึ้นมาแล้วสะบัดเป็นสามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะแบบนี้จากนั้นใช้ตัวชาเนสทีมะนาวเหล่านี้แหละนะคะใส่ลงไปสามช้อนชาพูนพูนนะคะ ชาเนสทีมะนาวใส่ลงไปสามช้อนชาพูนพูน อ่ะ ใส่ลงมาเลยนะคะทีนี้เนี่ย เอาน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนมาที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะสำหรับแก้ว สามสิบสองออนซ์นะคะมาดามใส่ลงไปที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ ก็คือเกือบเต็มแก้วอ่ะ อ่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ คนก่อนค่ะ คนให้น้ำตาลมาละลายก่อนนะ อ่าคนเลย คราวนี้มันก็จะถึงเวลาใส่มะนาวละ มา มะนาวนะคะ มาดามจะใส่มะนาวลงไปที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะเอ่อช่วงที่มาดามทำหน้าร้านนะคะด้วยความที่เราเราเราเรียนมาของเราอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมันประมาณไหนอะไรยังไงมาดามอาจจะไม่มีเวลาต้องมานั่งตวงอย่างนี้นะไม่มีเวลาต้องมานั่งตวงประมาณนี้เออสามสิบมิลลิลิตร ใช่ไหมวะต้องมานั่งตวงแบบนี้ไม่ค่ะมาดามใช้วิธีใช้หนึ่งลูกครึ่งนะคะมาดามไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะเวลาลูกค้ามายืนรอเยอะๆไม่ต้องมามาตวงอย่างนี้ไอ้คั้นจะบีบไว้เลยบีบไว้แล้วแช่ตู้เย็นมาดามก็ไม่ทำอีก อืม อ่ะ สามสิบมิลลิลิตร เนาะประมาณหนึ่งลูกครึ่งอ่ะเพื่อนถ้าเกิดว่าเอ่อมะนาวไม่มีน้ำก็ใส่สองลูกอะค่ะประมาณนั้น อ่ะสามสิบมิลลิลิตร เพื่อนๆเราก็ใส่มะนาวลงไป สามสิบมิลลิลิตร ใส่มะนาวลงไปสามสิบมิลลิลิตรนะคะ จากนั้นนะคะแตะเกลือเล็กน้อยนะคะให้เพื่อนๆแตะเกลือลงไปเล็กน้อยนะ นิดเดียวนะปลายช้อนนะคะไม่ไม่เยอะนะถ้าเยอะคือเค็มเลยนะจบคาวทำอะไรไม่ได้เลยทิ้งอย่างเดียว อ่ะนี่ไง สามสิบสองออนใช่ไหม จัดไป เลิกน้อยอกน้อยใจเลิกบ่นกันได้แล้วจะทำให้พวกเธอละ ก็เอาแก้วสามสิบสองออนเราตักน้ำแข็งเลยจ้ะพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ มา อากาศร้อนมากเลยนะคุณตอนเนี้ย ร้อนมากๆเพื่อนๆร้านน้ำนี่เตรียมเลยนะจ๊ะยอดปังๆกันแน่นอนเงินเข้ารัวๆอ่ะ คราวนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยเดี๋ยวขอปิดฝาแป๊บนึง พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ชาเนสทีมะนาวอืม ถ้ามันดูยุบตัวเพราะเมื่อกี้มันเป็นน้ำร้อนไงพอเทน้ำร้อนลงไปน้ำแข็งมันยุบตัวเพื่อนๆก็เติมน้ำแข็งลงไปหน่อย เออ เนี่ยเวลาน้ำแข็งมันเจอน้ำร้อนใช่ไหมมันก็ยุบตัวเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพื่อนๆก็ตกแต่งนะคะตกแต่งขอบแก้วด้วยเอ่อมะนาวฝานแว่นนะคะ ตกแต่งขอบแก้วหน่อยนะคะ เราก็ตกแต่งไป แก้วนี้ มีคนถามแน่ๆขายเท่าไหร่ปกติแก้วยี่สิบสองออนอะไรที่เกี่ยวกับมะนาวเนี่ยมาดามขายสามสิบอยู่แล้วแก้วสามสิบสองออนแบบนี้มะนาวขายมาดามขายสามสิบห้านะคะ ขายสามสิบห้า เพื่อนๆก็ดูเพราะว่าการคิดราคาขายแต่ละพื้นที่มันทำได้ไม่เหมือนกันบางที่ขายสามสิบห้าได้บางที่สามสิบบาทยังขายยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูพื้นที่เอานะคะโอเคนะนี่เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาเนสทีมะนาวแก้วสามสิบสองออน มาค่ะไม่ต้องมาน้อยอกน้อยใจวันนี้ฉันทำให้พวกเธอแล้วเรียบร้อยไปแล้วสำหรับแก้วสามสิบสองออนเดี๋ยวสูตรอื่นๆสำหรับแก้วสามสิบสองออนฉันก็จะมาทำให้พวกเธอเหมือนเดิม รีวิวหน่อยสิ อื ม อืม ชื่นใจสุดๆ นี่ถ้าไม่ติดว่าน้ำตาลสามช้อนโต๊ะนะ ดิฉันฟาดเรียบไปละ อันนี้โอ้โหน้ำตาลสามช้อน ไม่ไหวค่ะ ขออีกทีเถอะ อร่อยจริงๆ ขออีกที อืม อร่อยอ่ะ มันชุ่มคอ แต่ก็กินได้แค่นี้แหละ พอแล้ว กลัวอ้วน <laughs> อ่ะโอเคนะ สำหรับสูตรแก้วสามสิบสองออนเนาะ ชาเนสทีแก้วสามสิบสองออนทำให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้นี่แหละ ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ